บ่แม่นขอดอกยืมยืมพัดลมพะนะว่า โอ้ยมีแต่ผู้สาวสำหน่อยรุ่นเดียวกันเบิดน้องแม่สลีตีเนาะ โอละนอ เอาละฮะนี่ว่าสาธุสาธุผู้ขาลำในวัดยีผู้ขาเป็นกรรม ลำในศาลาลงถ้ำยีผู้ขาเป็นบาป ปากบ่ลำปืนออกความหยาบยีผู้ขาเป็นเวร ละว่าสาธุสาธุนิคุกุสโนโกนาคมโนกัสสโปโคตโมอาริยริยมิไตรโย ล้วนแต่นอโคโตเดโปโลโลกาคุณบิดามีสิบเอ็ดคุณมารดามีสิบสองมาประคองบุตา เทพกบุตรเทพกราเมกราธรณีเจ้าที่เจ้าฐานและเจ้าบ้านเจ้าเมือง สาธุเด้อยามขารองขาลำให้มีหิงมีวอนให้มีจรมีลิงยามลำมา รอง โอ้ย ละน้อ นวลนวล แม่นว่าเดี๋ยวนี้สาธุเด้อบุขาวอนวอนไหวคุณกูเบอร์ทุกอย่างลานสิได้อ่านสิคดีเรื่องลำนบนันเดินบ นันเดินอตัวคุณนางนำแก้วแกนเดินไต่ให้มาไกลก่อนลำอ่านเปกเลลำก็เจ้านำมาสีไข่คดีสีสองนั้นคุณขอลำฉลองสูงให้ไปคุณแก้วเครื่องทานคุณนันลาคุณบัวอาจารย์เจ้าเมตตาคุณฉลาดอินทิราชเจ้าให้มาคำสวยสู่ขอให้นางบูได้ปัญญาไว้สอสอสมองไปเรียนกิ่งไหลน้ำบ่อปานไหลตูด้านฝูงโมโหมีแสนมาละคุณซอยปองคุณบ่ลำจะลองข้าวนี้ข้าวนี้ผู้ใดดีกาเก่งไปมาสิว่าสู่ให้คู่น้องเสปองเสปองให้คู่น้องเสปอง แม่นว่าเดี๋ยวนี้มาฟังเดิมลมผิวหิวงาบัวปากกาดอกอ้อลอกันข่าวข่าวหัวใจนางมารับเปิดเจ้าเจ้าเจ้าจะพาปันวาวติดลมสมมโนรนางดังเถนแน่นปันผีก็จะมามีแล้วจะนำมาแนวตามใจโอ้เด้อพี่กันพระใจให้ยิ้มตีคิวเสียสะเลืองหามจะกะหนึ่งสองรักปากขีดจะกะหนึ่งสองรักปากกีท่าใจนั้นคิดน้องจะทนไม่ไหว จะกะเปิดสีห้องหัวใจ จะกะเปิดสีห้องหัวใจตาคุณอยู่ที่ใดกรุณามาจองเงินทองนั่นบ่สำคัญดอกพี่หักกันอีหลีกรุณาเธอพี่ให้มาบ้านเพียงดอกไปไหมก็ไปเที่ยวบ้านนอก ไปไหมล่ะไปเที่ยวบ้านทุ่งไปดูสิ้นก็พอให้ลมพัดอยู่กลางนาสาวสวยบ้านทุ่งโลกลา สาวสวยบ้านทุ่งโลกกาล้วนแต่มีหน้าตาจิ้มลิ้มกิมเผาขั้นต้นเจ้าไปนะสาวบ้านทุ่งเสกระโปงงามก็อย่าใจมามาเขาบ่ว่าเท่าบ่ว่าเท่าน้อยนุ่มงามหมดมีแต่ย่นย่านโดดเองเจริญเดี๋ยวนี้ตัวพี่ละจะไปละบางไหม ตัวพี่จะไปบางไหมไม่อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่จังหวัดอุบล บ้านเราไปบ้านปากคารอนบ้านเราไปบ้านปากคารอนแต่ปทัศนะตอนสะดวกได้ไปดีหรือพี่เกียรติชีวิตละ mor lam เมาหรือพี่เกียรติชีวิต mor lam เป็นอาชีพใต้ต่ำจะหาลำยนดีสดใสหรือดีทางที่บ่ได้ตื่นลำหมดคืนหมดคืนก็ละสองสามพันสามพันคืนละสิบก็ร้อยคืนละเศร้าก็ร้อยมีเงินใส่เงินจัง หมอลำรักแต่เป็นสปอร์ตหมอลำรักแต่เป็นสปอร์ตหากรักไม่ตลอดอย่ามารักกันจังเลยหารักหารักจริงทำจริงนะถ้ารักให้รักจริงทำจริงมันก็รุ่มก็ดิ่งก็สุธาลงดิน ถึงแต่ก็ยอมเสียสละ ถึงตายก็ยอมเสียสละคำรักอมตะไม่เปลี่ยนปันผันแปร มีใจตัวก็มีแสดงหนังคำรักติดปากมาลังอะไรใจจริงหญิงเคยสำลาคำใจในบ่ใช่มาตัวหลอกลอยหญิงทองบ่อยนี้จังเมนบีจังเมนบีว่าคิดเบืองคำรักสัญญาบานสิ่งใดทำใดให้ใจนางแล้วว่าเออสิปล่อยรันผู้เป็นอาสิปล่อยคนใดให้เราว่าหากิน ผู้ชายเอผู้ชายไรลิ้นผู้ชายเอผู้ชายร้อยลิ้นชายตายเป็นสิ้นปลูกใส่ของหญิงชนะตามีรักจริง ชนะตามีรักจริงให้จะกลายเป็นหญิงน้องจะกลายเป็นชายเกิดมาทำไข่หน้าใจกีกิตลีจะเตะที่ซ้ำทำหน้าสดินรักครูหัวใจก็ยิ่งปวด รักครูหัวใจยิ่งปวดถ้ารักตำรวจยิ่งปวดเราราน รักคนรนาก็จะสุนสนานละไม่ตามจะสุนสันสุดเศร้าเอาเด้อพี่เอาเด้อพี่เสลาลงคงเวตะวันสวยแดดกาเสลาไอห่างนี้ หาในเสลาไอห่างนี้ เอาละยกแรกแห่งมันก่อนอื่นเมื่อสิเนียวของอมารา ถือโอกาสกราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ซึ่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ล่องละมาขอกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสผู้สาว ผู้บ่าวผู้แพ้ว ชาวบ้านดงแค้นหรือว่าบ้านดงไม้ก็เฮาเนาะแม่เนาะบ้านไก่บ้านไก่บ้านน้อยหอยบ้านใหญ่ บ้านให้บ้านลาวเมื่อนี้บุญไหลใสเงาบุญหอดยอดเกี่ยวบุญมากพลามีอำมาลาน้อยต้นทองซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมทางคุณพี่จำลองลิ้นเงิน โอ้ผู้หนึ่งต้นทองผู้หนึ่งลิ้นเงิน <laughs> มาส่งสีเขาก็ดีแต่อ้าย คุณพี่จำลองลิ้นเงินเดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามก็เฮานี่ละแม่ มาหมุนจุกครบรอบมาพอกันเมื่อนี้ ได้มาลำเสพสองฉลองงานให้มันมวนชวนให้กว่าพี่น้องมาฟังแล้วให้ซื่นใจ มาหอดมาถึงแล้วอำมารานางบ่มีหยังมาตอนมาฝากนอกจากเสียงร้องเสียงลำเสียงปีเสียงแค้นขออวยโชคอวยชัยให้อีพ่ออีแม่ก็เฮาเมื่อนี้ให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะมีให้จะไปมาได้ไว้ว่องเพียคองคองจะได้คองจองลาคือบ้านมาหมู่เขาขอให้ตนตูเจ้าอายุยืนยาวนานลูกอันหวังเพิ่งเจ้าให้ยืนมันตลอดปีขอให้สุขีมันพันปียังอยู่เด้อแม่เด้อเด้อพอเด้ออย่าได้ขู่เหี่ยวแห่งไปทิมว่าก่อนเขาให้เด้อตุ้มลวงเต้าฝูงหมูหลานเหลนปลาประเว้นหยังหยังอย่าได้มีม่านตองให้คือก้อนของขาอำมารานั่งเดเต็มทรงให้ซื้อเสียงนั้นหันโดงคือจังเสียงป่าห้องคงวงมันมีน้องให้เขาได้ว่าเพิ่งเงาให้ได้มีเงินแสนให้ได้มีเงินล้านได้ฝากธนาคารเก่าแห่งสิบแห่งสุคนเด้อมีแต่ใบแดงแดงมีแต่แบงห้าร้อยให้คืออำมาราหน่อยดีสมพรให้สุขีสุขขังมีสตังใส่หลายๆอย่าทุกข์อย่ายากอย่าลำบากอย่าจนสุคนเด้อสาธุ เอาให้อยู่ดีมีแห้งอีพ่ออีแม่ของเฮาหมอนี่มาฟังลองฟังลำหักกันไว้ดีกว่าสั่งกันมีเงินคำกระแบ่งปันกันใช้เอามาในยกแรกแหกหมานเนาะอายเนาะ ฟังเสียงเครื่องเสียงเข้า เสียงแค้นก็ได้ยินแล้ว ยังอายพี่นักดนตรีเสียงพิณ เอ่อเสียงเบส ของเฮาเสียงพิณเสียงแค้นเสียงมันนั่น ว่าสิเขากันดีซ้ำใดในระวังยกแรกแหกหมันพับให้มันเขาทีเขาทางซะก่อนเนาะแม่เนาะเอามาในสีเจ้าเจ้าเงาเงา ให้อีแมวได้ฟ้อนย้อนน้ำกัน บ้านเฮานี่บ้านมักมวนเนาะแม่เนาะนี่ล่ะผู้เสียห่างสิมีอายุสิยืนเมื่อหน้า ได้ยินเสียงปีเสียงแค้นใจเห่าใจซื่นยกแขนขึ้นเบื้องหนึ่งอายุยืนไปหอดสี่ปีห้าปี เอาฟังล่ำแล้ว ฟังแค้นน้ำแน่บัดเดี๋ยวเบิ้งน้องนั่งหางเครื่องเอาขึ้นมาอีหลาบัดนี้เฮา เอาฮานินฮานี่ละก็ดึกมาแล้วดึกมาแล้วสนะจนเต็มท่าเมฆกะลาเหล่าแก้วลำย้อนน้องไก่ยับยำยาไปปลายกแขนยับยำยาไปปลายกแขนมามาแขนตำลังให้คอยฟังเสียงไว้พี่เอสรำเวลาสัตลาลมผมเบาแอวนั่นเด้อเด้อนั่นเด้อละที่นี่ให้เราให้เราไปให้เราให้เราเอาให้เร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 าไปให้เราให้เราละมือเจ้านับน้ำมาหมอลำบ่ตาใสดีสมฤดีออกตาสมันสำคัญไว้จริงจังแน่นแก่ปัญญาเต็มเพื่อสร้างมาไว้เถิงสันเฮิงสุสันด้วยเถิดกับสันรักกันแล้วก็ จึงแล้วอย่างงอนจึงแล้วอย่างงอนจะไปแห่นอลายแห้งหัวใจรำไทยเมืองอีสานสนุกสนานสัมพันธ์เรื่องราว มาตนาปีมา มาตนาปีมาอย่าโมสตาเอตาอยู่ใจ เชิญเธอเชิญไปเชลีกับไปเชลีก็มาลีกับไปเชลีก็มายับมาว่าไปยังทางนี้ยับมาว่าไปยังทางนี้ให้หอมกี่ปีคนดีก็จะนายาอะไรใจว่าทำอะไรหลอกล่อหลอกหลอกล่อหลอกล่อไอ้โบให้น้องไม่คิดนะว่านั่นนั่นละนาเป็นนานะ นาเป็นนานะใส่ปัญญาตัวตุ้มตัวให้ลมลงแล้วก็บ่เมียนน้ำมนต์น้ำเวียนผู้ชายเอ้ย แม่นลูกแม่นลูกสาวลูกชายผู้ใดมายืนเฮี้ยงกันลองซองแม่นเลขสิบเอ็ดแต่ <laughs> นั่น ผีเสมาบ่ถ่วมกะแรงเด้อเด็กหน่อยกะหาวพ่อเด็กหน่อยมาเลย สนุกมองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สนุกมองคน กินเหล้าแล้วก็ฟ้อน ผู้ว่าท่านกล้าฟ้อนแสดงว่าญาติเมีย ผู้ว่าท่านกล้าฟ้อนแสดงว่าญาติผัว ผู้ใดมานั่งฟังลำบ่ยิ้มบ่หัวผู้นั้นติดหนี้บ่ท่านใส่ ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างพลังเขาคอย ตะวันลอยจะหลับขาวก็สเว นกน้อยเสียงผู้ยามเย็นท้องฟ้าเป็น มองเห็นเช่นสิกรา การลอยกับแฟนอยู่ต่างแดนเส้นหัวใจ เริ่มไกลลองลายพุทธาไม่เนืองในสยาม คนน้อยเฝ้าคอยทุกชั่วโมงยามฟ้าสิกรามดวงยินไปจะลอยลอย ตาวันก็จะกะสีลอยลอยคอยคอกันนี้พี่หนีจะนอกสวนเอาพอบ่นอถึงว่านอขอไปสีกันตกใจบางวันว่าไม่ใช่มา จะเดินเรืออาจะนั่งเหมือนพี่สั่งมาจะกินหัวใจ นี่น้อยคิดถึงคนเป็นไม่เข็นจะไม่อากว่าอายแต่บันแล้วยังไม่คลายไม่สลายพวกลังยังคอย คนสมอสสารวัตรนี้เปียกเสปาปีบ่ไม่เสือต้องคนเมื่อน้องคนอาจจะเมื่อจะจ้าไม่ถามว่าใจว่าคิดถึงเรา คนเราต้องอยู่ทนด่านความทรมานนี่คือกันรอคอยพี่จากน้องไปคิดจะไกลไว้สหน่อยคืนบ้านคนลังคอยใจเดียวน้อยเทพขัดร้อนรอ ตาคิดเขียนนอกใจ จะรักเศร้าได้คิดว่าได้ใจสังหรณ์ คนนาน พะเปยามนอนเขาเอาอ่อนร้อนเราไปก็สวงห่วงบ้างนาคนคอยอยู่หลัง ห่วงเขาบ้างอย่าคิดคำลวงคนเขาคอยตั้งห่วงตั้งห่วง รักละสวงห่วงเขาบ้างสิ เป็นปีเลยเพื่อนเราค่อยถ่าเป็นปีเลยเพื่อนเราค่อยถ่าคำสัญญายังยังกับเก่าขึ้นนำเอานอกเหนือกว่าอายสายนอกว่าแลแกมันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงบอกต้องตรงสวยยำสมองไปบ่คือเด็ดเจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยพี่เด้อรางวัลยี่สิบบาทขอบคุณค่ะ เอาเต้ยไอ้ เอานานนานปีนานนานปีเร็วคนดีน้องงมาสะท้อนอมร่างสะอรชนกลัวก็กอดเอาเนื้อทุนดาจะบอกว่าสนละก็บ่น้องจนไม่อยากเช่นอจะขอเป็นแฟนกับพ่อหน้าได้ละจะถึงวันตายรักไม่หายรักไม่หายจะขอชายก็ร่วมนอนหาหน้าอะไรไม่กูเขียนนอนหาหน้าอะไรไม่กูเขียนนอนจะกอดบังอ่อนให้มันรับเยี่ยมไม่บ่งามคำละไม่นอนละมือ อาจนละเจ้าลองซื้ออาจนเด้อเจ้าลองซื้อแล้วก็มึนตามาลองก็สิกองมองมองลองตาสิกม สิกมสิกมสิกมมืดป่าแบบสีมาคอยฮักเจ้าอีเลนมาคอยฮักเจ้าอีหลีร้อยวันปีน้องก็ไปทิ้งท่าไม่ได้ คำทิ้งน้องไม่จึงเราจะนอนวายความรักจริงไม่หาเวถึงจะตายน้องก็ไม่ว่าสงสารจะด่าไว้แก้วกันละไว้แฟนผู้ใดแก้ว กันละไว้แฟนผู้ใด โอ้โอ้แล้วมันนายเอ๋ยโอ้อายเอ๋ยก็เจ้ามีเมียแล้วหรือจังหลีมาคิวเจ้า ลอหลีมาคอของเจ้าก็กลุ่มสมคนงามแต่นอนี่สมคนงามแต่นอ กันมีเมียซ้อนน้าสองน้องบ่บาอัมมาลาเด็ก็เป็นผู้หากันเลือกขึ้นหัวแต่งงานนั่นนั่นละนาเป็นนางนานาเป็นนางนาเมีย mor lam มันดีเราอายเมีย mor lam มันดีเราอายบ่ตีว่าให้เอาตีแล้วเจ้ากลางขึ้นเอาหาลำมาเต้นน้ำก็เป็นกระเบื้องหนาวไปน้อยไปหาไว้บ่อยเพียงนั้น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  เอาละนอแต่พ่อเพียงนี้เอาละนอแต่พ่อเพียงนี้ตีก่อนไหนก็ละฟังของห้องตีก่อนไหนก็ละฟังของห้องสตาพี่น้องฟังเดียวก็ตีเสี นานวรมอนมอนไว้ก่อนเท่านั้น นะ
ฟังลำเร็วก็ขายยาจักหน่อย มีผู้ใดเป็นโรคเบาหวานโรคเก่าวะน้อบ้านเฮานี่น้อ ขันมีอาจารย์จำลองเอามานำอยู่เด้อยาเด้อ สิบอกสูตรก่อนก็ได้ ขันผู้ใดเป็นโรคเบาหวานให้สีกันย่ามมือเศร้าเด้อ ขันผู้ใดเป็นโรคเก้าให้สีกันย่ามมือแรง ขันมันมีแห้งมีแห้งก็สีกันไปเรื่อยๆมันก็เศร้าดอก <laughs> อ่ะฟังรับแล้วก็ฟังสวย สมัยนี้มันสมัยวุ่นวายตัวพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สังเกตเบิ่งเด้อจักผู้หญิงผู้ชายแหกผ้ากันนงผาซ้อมเบิ่งเด้อแม่ป้าผัดย่ำบุญย่ำท่านขันย่ำไปเที่ยวงานประจับกันเป็นกลุ่มเจ้าก็แม่นคนหนุ่มกันหรือว่ามีผัวตั้งแต่กี้ผันใส่สินมีหัวมีตีนได้ขอรับสมัยนี้ผันนุ่งผ้าครับครับผันผ้ายีนแข็งแข็งย่ำยางไปคือที่มีแห้งมีแห้งย่ำผ้ายีนบรรหะแม่ใหญ่ผู้ลังคดยางไปบันเฮ็ดสีงางะงางะผันใส่เกือบสดแหลมแหลมเพิ่นอยากให้ผู้เบาแนมว่าเจ้าของหีใหญ่วันนี้ต่อ
นี่ก็สวย